ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นะเดี๋ยวปิดท้ายช่วงผมด้วยสายของน้องแอล นะครับเรื่องนี้เนี่ยน้องแอลเจอด้วยตนเองนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผ่านมา4ปี ชื่อเรื่องฟังให้ดีนะครับ ชื่อเรื่องฟังให้ดีนะครับคุณผู้ฟัง รสชาติดีมั้ยหนู น่าฟังว่าแค่ได้ยินชื่อเรื่องก็สนใจแล้วนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับเรามารับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับน้องแอล
สวัสดีครับ
นะครับเรื่องนี้ที่แอลเจอเองเนี่ยย้อนกลับไป4ปีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไปเจออะไรมาครับแอลไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับเรื่องเนี้ยครับมันเกิดขึ้นได้ประมาณ4 ปีแล้วครับ
อือฮึ
ผมจำได้ว่าวันนั้นนะครับมันใกล้กับวันเกิดของเพื่อนผม
ครับ
นะฮะเพื่อนผมชื่อต้นครับ
อืม
แล้วก็ทำงานที่เดียวกับผมนี่แหละ
ครับ
และแก๊งผมเนี่ย ก็จะมี ผมมีแชมป์มีต้น
อืม อืม
ครับก็คืออยู่แก๊งเดียวกัน
ครับ
อ่าฮะก็เลยวางแผนกันว่าเฮ้ย วันเกิดต้นเนี่ย จะไปเที่ยวที่ไหนดีก็คือเหมือนกับไปฉลองวันเกิดให้เพื่อนเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
อ่าก็เลยวางแผนกันว่า เออไปเที่ยวที่ภูสอยดาวดีกว่า
ครับ
ครับเพราะว่าแชมป์อ่ะเขาไปบ่อยครับ
อืม
แชมป์เขาโม้ใหญ่เลยว่าอ๋อเนี่ยตรงเนี้ยบรรยากาศดี
อืม
ครับแล้วแชมป์ก็บอกว่าเนี่ยเขาจองร้านไว้แล้ว
ครับ
ครับซึ่งร้านแห่งเนี้ย แชมป์เขาไปกินบ่อย
อืม
ครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยรสชาติดี
ครับ
ครับแต่ร้านเนี้ยครับ มันจะโทรมๆหน่อยนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็คือมันจะเป็นเพิงไม้มุงด้วยใบจาก
อืม
แล้วก็ไม่มีชื่อร้านหรอก
ครับ
เนี่ยครับ แต่คือว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากนะครับ
อ๋ออืม
ครับ เพราะว่าแชมป์เขาติดใจแล้วเขาก็การันตีบอกว่าไม่ได้ต้องไปร้านนี้เนี่ยครับ
ครับ อืมอืม
แล้วบวกกับว่าร้านเนี้ย มันอยู่ใกล้โรงแรมด้วยครับ
ครับ
ก็คือสามารถแบบว่ากินเสร็จก็สามารถเดินทางไปที่โรงแรมได้เลยใช้เวลาไม่นาน
อืม อืม
ครับ ก็คือพอตกลงกันได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แชมป์เนี่ยเขาก็ต้องล่วงหน้าไปก่อนพวกผม1 วัน
อืม
เพราะว่าผมกับต้นนะครับ ติดงานคือไปวันเดียวกับแชมป์ไม่ได้ต้องไปหลังจากแชมป์1
อืม อืม
วัน
อืม
ครับแชมป์ก็แชร์ location ร้านมาให้ผม
ครับ
แล้วก็เดินทางออกไปก่อน
อืม
ครับพอถึงวันเดินทางอะครับ
ครับ
ผมกับต้นก็ออกจากกรุงเทพแต่เช้าเลยนะครับ
อือฮึ
ครับ จนถึงมืดนะครับก็มาถึงอุตรดิตถ์
ครับ
ครับพอถึงอุตรดิตถ์เนี่ยผมก็เปิด GPS
อืม
ตามไปหาร้านที่แชมป์เขาแชร์มาให้นะครับ
ครับ
ครับจนออกแบบว่า จากถนนหลักอะครับ
อือฮึ
คือตาม GPS ไปเรื่อยออกจากถนนหลัก
อืม
ไปเข้าถนนหมู่บ้าน
ครับ
จนออกจากหมู่บ้านไปอีกอะครับ
อืม
ครับ แล้ว GPS ก็บอกว่าถึงแล้ว
หือ
เนี่ยครับ
อืม
ผมก็จอดรถแล้วก็มองดูรอบๆที่มันมีร้านอยู่ตรงไหนแต่
ครับ
GPS มันบอกว่าถึงแล้วเงี้ยครับ
เออๆ
ก็มองดูรอบๆก็ไม่เห็นว่ามันจะมีวี่แววว่ามันจะมีร้านอาหาร
อืม
เหมือนกับที่แชมป์บอกเลยอะครับ
ครับไม่มีเพลิงตั้งไม่มีรถจอดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะอือฮึ
ไม่มีเลยครับมันเป็นแบบถนนที่มีแต่ไฟทางครับแล้วก็มีป่าๆครับ
ครับ เออ ครับ
ครับ แล้วต้นนะครับ
อืม
เขาก็เหมือนไปเหมือนสังเกตเห็นว่า มันมีแสงไฟอยู่ตรงโน้นน่ะ
ครับ
เนี่ยครับ ผมก็ มองดู
อือฮึ
มันมีแสงไฟจริงๆครับ
อืม
ฮะผมก็เลยขับรถตรงไปตามที่แสงไฟนั่นเลยครับ
ครับ
ก็ไปเห็นว่ามีร้านอาหารเป็นเพิงไม้มุงด้วยใบจาก
อืม
นะฮะเหมือนกับที่แชมป์พูดเลยครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าเฮ้ยหรือจะเป็นร้านนี้นะ
อืม
เนี่ยครับ ผมก็จอดรถเลย
ครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในร้าน
อือฮึ
พอเดินเข้าไปในร้านนะครับพี่เก่ง
อืม
คือทั้งร้านอ่ะมันมีโต๊ะอยู่แค่ประมาณ 2-3 โต๊ะอะครับ
ครับ
ใช่ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันใช่ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม
ผมก็เลยโทรไปหาแชมป์
ครับ
อาจจะโทรไปถามว่าเฮ้ยมันใช่ร้านนี้ไหมเนี่ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าแชมป์เขาปิดเครื่องครับ
อ้าว
โทรไม่ติด
เออ
ครับ ผมก็เลยคุยกับต้นก่อนว่าเนี่ยขับรถมาตั้งนานก็คือว่าผมแวะกินข้าวเที่ยง
อืม
แล้วก็ขับรถยาวมาคือยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยครับ
อืม ครับ
และช่วงนั้นมันก็มืดแล้วด้วยก็คือหิวแล้วอะครับ
อือฮึ
ก็เลยบอกว่าไหนๆก็เจอร้านอาหารแล้วใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละ
ครับ
แต่ขอเข้าไปกินข้าวก่อน
อืมๆรองท้องก่อนนะเออ
เพราะว่าหิว ใช่ครับ ก็คือพอตกลงกันได้ก็
อือฮึ
เดินเข้าไปในร้าน
ครับ
พอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยครับ
อะฮะ
ก็เห็นว่ามีตากับยายอยู่ในร้านครับพี่เก่ง
ตากับยาย2คนครับ
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นอ่ะผมคิดว่า
อืม
เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของร้านแหละ
อะ
เนี่ยครับ
ฮะ
พอผมเดินเข้ามาในร้านผมก็มองหาโต๊ะนั่งเนี่ยครับ
ๆครับ
แต่ว่าโต๊ะเนี่ยพี่เก่ง
อืม
มันมีแต่ฝุ่นแล้วเก้าอี้มันก็มีแต่ฝุ่นนะครับ
เหรอไม่มีแบบเหมือนคนไม่ได้มาใช้งานนานแบบเนี้ยนะ อืม
ใช่ครับ
อืม
คือผมจะนั่งเนี่ยผมต้องเอามือปัดปัดปัดมันถึงจะนั่งได้อะพี่เก่ง
ครับ
ครับคือใจจริงตอนนั้นน่ะผมอยากจะย้ายร้านแล้วนะครับคือสภาพแวดล้อมมันไม่ดี
อืม อืม อืม
นะครับแต่คือตอนนั้นน่ะมันหิวแล้วไงพี่เก่งแบบเหมือนหิวแบบไส้จะขาดอ่ะ
อะฮะ ครับ
ก็คืออ่ะยังไงก็ต้องกินก่อนอ่ะ
อืมๆ
ผมก็เรียกยายเลยครับ
ครับ
ยายยาย ผมขอสั่งข้าวหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอยายได้ยินยายก็เดินมาที่โต๊ะ
ครับครับ
ครับผมก็ถามยายเลยว่า
อืม
ยายร้านยายขายอะไรบ้างเนี่ยครับ
อืม ยายว่าไง
ยายก็บอกว่าขายทุกอย่างแหละจะกินอะไรก็สั่งมานี่ครับ
ครับ ครับอืม
ผมก็เลยสั่งถ้างั้นผมขอสั่งก้อยแล้วก็น้ำตกหมู
อืม
ข้าวเหนียว2ห่อนะ
ครับ
ครับก็คือผมห่อหนึ่งต้นห่อหนึ่งเนี่ยครับ
เออ
ครับพอยายเขาแบบรับเมนูเสร็จ
อือฮึ
ครับยายเขาก็เดินไปหลังร้าน
ครับ
ผมก็โทรหาแชมป์อีกครั้งครับ
อืม
มันก็ยังปิดเครื่องอยู่ครับ
เออ
ก็คือยังโทรไม่ติดอยู่
ติดต่อไม่ได้อืม
ครับ ผมก็นั่งคุยกับต้นต่อ
ครับ
ว่า เนี่ยเหรอร้านที่ไอ้แชมป์บอกว่าเป็นร้านเด็ด
อืม
คือสภาพไม่น่ามานั่งเลยครับ
อืม
โต๊ะก็มีแต่ฝุ่นแล้วสองข้างทางหญ้าขึ้นเต็มจนแบบ จะลามเข้ามาในร้านแล้วอะครับ
ครับ
พอพูดจบอะครับ
อืม
ตาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟ
อะฮะ
คือผมแปลกใจเหมือนกันนะครับตอนนั้นว่า
อืม
ทำไมตากับยายคือเหมือนกับ เขาเคลื่อนที่ได้เร็วอะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เออเราเหม่อเปล่าตอนนั้นน่ะก็เลยดูเหมือนเร็ว
แล้วก็ ก็ อาจจะเป็นไปได้เพราะผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับก็นั่งคุยกันสองคนเนี่ยครับ
อืม อืม ครับ
ครับแล้วก็ทำอาหารไวด้วยนะครับ
อืม
คือผมกับต้นอะนั่งคุยกันแบบประมาณไม่ถึง2 นาทีอะครับ
เฮ้ย เหรอ
ใช่ครับใช่ก็ถ้าที่ผมเล่าก็คุยกันแค่ไม่กี่ประโยคนะครับ
เออซึ่งก้อยกับ ขโอ้โฮไอ้เนี่ยมันก็ไม่น่าทำง่ายนะ
ใช่ครับ
อืมๆ
คือมาเสิร์ฟแล้วอะครับ
อืม
แต่ว่าของที่เขามาเสิร์ฟให้ผมอะครับพี่เก่ง
ครับ
มันไม่ตรงกับที่ผมสั่งเลยสักอย่าง
เราสั่งเป็นก้อยกับ
กับน้ำตก
น้ำตกหมูเออ
นะครับ
แล้วเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟ
แต่ว่า ตาเอาไก่ต้มกับหัวหมูหั่นใส่จานมาให้ผมกับต้นกิน
อ้าว เออ
ครับ
ครับ
ผมก็เลยถามตาเลยว่าตาผมไม่ได้สั่งอันนี้นะนี่ครับ
เออเออ
ตาเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีมีแค่นี้แหละของอย่างอื่นหมด
อ้าวแล้วไม่เดินมาบอกว่าของหมดจะได้ไม่ไปกินที่อื่นตา
ใช่ครับก็คือผมเห็นว่าเอ้าไหนๆเขาทำมาแล้วอะครับ
เออ เออ
ถ้าเราไม่เอา มันก็เสียของอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยกินก็ได้อะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นก็หิวด้วยครับพี่เก่ง
ครับ อืมๆ
อะไรก็กินไปก่อนเงี้ยครับ
ครับ
พอกินไปแค่นั้นแหละครับพี่เก่ง
เออทำไมอะ
ผมกับต้นนี่มองหน้ากันเลยนะครับ
คือ
มันอร่อยมากครับพี่เก่ง
เหรอ แค่ไก่ต้มกับหัวหมูเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออเออ
ใช่ครับแต่คือมันอร่อยนะครับ
ไก่ฉ่ำหัวหมูนิ่มแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืม
ผมก็กับต้นก็คุยกันว่า
ครับ
ถึงได้ของที่ไม่ตรงกับที่สั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอร่อย
อืม ครับ
ครับจากนั้นผมกับต้นก็พากันกินใหญ่เลยครับเพราะว่าความหิว
อืมๆ อืม
ครับแล้วแชมป์ก็โทรกลับมาหาผม
ครับ
ตอนนั้นผมก็รับสายแล้ว
อืม
แล้วพอผมรับสายเสร็จปุ๊บแชมป์ก็ขอโทษผมใหญ่เลย
ครับ อืม
แล้วก็บอกผมว่า อ๋อพอดีอ่ะแชมป์อ่ะเขาหลับครับ
เออ
หลับอยู่ที่โรงแรมเนี่ยแหละครับที่เขาจองไว้
ครับ
แล้วก็ลืมชาร์จแบตแบตก็เลยหมด
เออ
ครับแล้วก็เพิ่งชาร์จแล้วก็เปิดเครื่องเมื่อกี้อะครับ
อืม
ครับ แล้วแชมป์อะครับก็พูดกับผมว่าอ๋อนี่พวกเองสองคนถึงร้านแล้วทีท่า
อืมๆ
ผมก็สงสัยดีครับแล้วรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่ร้านแล้วเนี่ยครับ
ครับ อืมๆ
แชมป์ก็บอกว่า เอ้าก็เนี่ย ได้ยินเสียงคนพูดจอแจไปหมดเลย
เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ ในร้านในเพิงนั้นน่ะมีแค่เรากับเพื่อนแล้วก็ตากับยาย4คนเองนะ
ใช่ครับ
เออ ครับ
แต่แชมป์ พูดกับผมว่า
เออ
ได้ยินเสียงคนจอแจไปหมดเลย
ครับ
อยู่ในร้านแล้วล่ะสิ
อืมๆ
อย่างเงี้ยครับ ผมก็มองไปรอบ
อะฮะ
ๆมันไม่มีใครอะมันมีผมกับต้นสองคนนะครับพี่เก่ง
อืมครับ
แล้วไอ้สิ่งที่แชมป์บอกว่า คนจอแจ
อืม
มันคืออะไรเงี้ยครับ
ก็นั่นน่ะสิ
ใช่ครับ ผมก็กำลังจะถามว่า
อืม
เออ เอ็งไปได้ยินเสียงมาจากไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แชมป์ก็บอกผมว่าเออเดี๋ยวตามไปขอเวลา10
อืม
นาทีอาบน้ำก่อน
ครับ
แล้วก็บอกผมอีกว่า สั่งเหล้ารอไปเลย
เออ
เดี๋ยวตามไป
เออ
ครับ แล้วก็ตัดสายไปเลยคงรีบไปอาบน้ำมาครับ
ครับ
ก็คือปล่อยให้ผมนั่งงงอยู่ว่า
อืม
ที่เจ้าแชมป์มันพูดอ่ะ
มันคืออะไร
คืออะไร
ใช่
ครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับผมก็เรียกอีกยายยาย
ครับ อืม อืม
ร้านยายมีเหล้าขายหรือเปล่าเนี่ยครับผมก็เรียกเพราะว่าเพื่อนบอกว่าให้สั่งเหล้ารอครับ
เออ ครับ อืม
ยายเขาก็บอกว่ามี
อืม
แต่ว่าเป็นเหล้าขาวนะ
ไม่มีเหล้าสี
นะครับ ใช่ครับเหล้าสียายไม่มีขายหรอกเนี่ยครับ
อืม อืมอืม
ผมก็บอกยายว่าไม่เป็นไรยาย
อืม
เหล้าขาวก็เอามาเนี่ยครับ
โอ้โฮ ครับ
ครับ จากนั้นนะครับยายก็เอาเหล้าขาวมาเสิร์ฟ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ผมก็รินเหล้าแล้วก็คุยกับเจ้าต้นว่าเออร้านเนี้ยอาหารอร่อยดีนะ
อืม ครับ
แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับพี่เก่ง
คือ
เหล้ามันจืดครับ
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเหล้าขาวคุณผู้ฟังนะครับคือมันฉุนมากแล้วมันแรงมากเลยนะ เออแต่นี่มันคือมันดูรสชาติมันจืดชืดเลยเหรอ
ใช่ครับมันจืดแล้วกลิ่นมันก็แทบไม่มีอะครับ
เขาเอาน้ำเปล่ามาให้หรือเปล่าเวลาทานเข้าไปมันบาดคอไหม
คือมันก็มีรสชาติของเหล้าอยู่นะครับแต่ว่ามันจืดเฉยๆครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็บ่นอีกว่าเนี่ย
อืม
ทำไมยายแกไม่ยอมตัดหญ้าข้างร้านบ้าง
อา
คือปล่อยหญ้าขึ้นรกจนแบบว่า จะเข้าร้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เจ้าต้นก็บอกผมว่าเออจริงว่ะเนี่ยเหล้ามันก็จืดจริงๆอ่ะ
อืม อะฮะ
ครับผมกับต้นก็คุยกัน
ครับ
เรื่องอิปาถะไปเรื่อยๆครับพี่เก่ง
อืมอืม
แล้วผมก็ปวดฉี่ขึ้นมาก็เลยแบบว่า มองหาตากับยายแล้ว
ครับ
คือจะถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
อืมอืม
ที่มองหา
ครับ
ครับผม ฮะ แล้วก็หาไม่เจอครับมองหาตากับยายก็หาไม่เจอ
อา
ผมก็เลยบอกเจ้าต้นว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อือฮึ
ปวดฉี่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมก็เดินไปหาห้องน้ำเลย
อืม
ครับ ก็เดินหาห้องน้ำไปเรื่อยๆครับพี่เก่ง
ครับ
จนแบบว่าไปถึงข้างหลังร้านนะครับ
อืม
ผมก็เห็นเงาอะไรไม่รู้ครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่
อือฮึ
มันมืดนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเปิดไฟฉายโทรศัพท์ส่องดูว่าไอ้ที่ผมเห็นมันคืออะไรนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็เห็นแบบว่าตากับยายครับพี่เก่ง
อะฮะ
ที่มีผิวหนังเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นติดกระดูกอะครับ
ครับ อืม
ดวงตาเนี่ยคือกวงลึก
อืม
มองเข้าไปเนี่ย มันเป็นสีดำครับ
ครับ
กำลังใช้มือครับหยิบของกินที่อยู่ในถ้วยโฟมอยู่ครับ
อืม เฮ้ย เหรอ
ใช่ครับ
ครับ
จังหวะนั้นนะครับพี่เก่ง
อะฮะ
ผมเนี่ยขนลุกสู้ไปทั้งตัวมือสั่นขาแข็งเลยนะครับตอนนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วยายครับก็หันมาถามผมว่า
ครับ
ไอ้หนุ่ม
อืม
ของกินที่แบ่งให้อร่อยไหม
โอ้โฮ แล้วเราตอบไปว่ายังไง
ไม่ได้ตอบครับพี่เก่งคือตอนนั้นมัน
เออ
จังหวะสตันนะครับ
ครับ
แล้วก็หัวเราะกับตาครับ
อะฮะ
สองคนนะครับ
เออ
คือผมเนี่ยตอนนั้นน่ะก็คือหายปวดฉี่นะครับรีบวิ่งออกมาจากร้าน
ครับ
เอ้ยวิ่งออกมาจากข้างหลังร้านครับ
อืม
มาหาเจ้าต้น
ครับ
ก็เห็นเจ้าต้นเนี่ยกำลังนั่งกินไก่อย่างอร่อยเลยนะครับ
เออ
ผมก็วิ่งเข้าไปหาแล้วก็สะกิดสะกิด
ครับ
บอกไอ้ต้น เมื่อกี้กูโดนผีหลอกว่ะ
เออแล้วต้นว่าไง
เจ้าต้นมันก็บอกว่าผีอะไรนะครับ
อืมอืม
ผมก็บอกว่าผีตากับยายไง
อะฮะ
นะครับ คือเจ้าต้นมันก็หัวเราะครับ
ครับ
ซึ่งนิสัยของเจ้าต้นเนี่ยครับ คือมันเป็นคนที่แบบว่าชอบท้าทายแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องผีครับ
อืม
ครับ แล้วเจ้าต้นเนี่ยมันก็เลยชวนผมบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเรากลับไปดูอีกรอบแล้วกัน
ครับ โอ้โฮใจมันได้
ครับ
อืม
แล้วก็บอกผมว่า
ครับ
เนี่ยถ้ามันมีผีจริงๆอ่ะ
อืม
เจ้าต้นเนี่ยเขาจะถ่ายวิดีโอไปลง Facebook ครับ
เออ
มันบอกว่ารับรองดังแน่
ครับ
ถ้ามีจริงนะนี่มันพูดเนี่ยครับ
อื มๆๆๆ
ตอนแรกผมก็ไม่ยอมไปครับบอกไม่ไปยังไงก็ไม่ไป
ครับ
เจ้าต้นมันก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
เอ็งนี่ ใจประซิวอะอะไรเงี้ยปอดแหกอะไรเงี้ย
ป๊อป เออ
อ่าฮะก็คือแบบว่าด้วยศักดิ์ศรีเนาะพี่เก่งเนาะโดนเพื่อนว่า
ๆอาใช่ ใครมาแบบนี้ไม่ได้เราไม่ยอมเว้ยเออ
ใช่ครับ ไปก็ไปอ่ะ
อืม
ไปด้วยกันนี่แหละ
ครับ
ครับ ในเมื่อเพื่อนพูดขนาดนี้ก็ต้องไปครับ
อะฮะ
ผมก็เดินไปที่ข้างหลังร้านนะครับ
ครับ
ตรงที่ผมเห็นผีตากับยายเมื่อกี้ครับ
อืม
ไปกับเจ้าต้นนะครับ
อืม
ให้เจ้าต้นเดินนำหน้าผมเดินจับเสื้ออยู่ข้างหลัง
ครับ
พอไปถึงตรงนั้นนะครับ
อือฮึ
ไม่มีอะไรครับพี่เก่ง
อ้าว ตากับยายที่เห็นนั่งจกของกินอยู่ในกล่องโฟมไม่มีเศษซากกล่องโฟมมีเปล่า
มีครับมีแต่ถ้วยโฟมที่ใส่อาหารไว้ครับพี่เก่ง
เออ เหรอ
ใช่ครับ แล้วเจ้าต้นมันก็ถามผมว่าไหนวะ
เออ อืม
ผีตากับยายที่เองบอกมันอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
อืม อืม
นี่ครับ
<clears throat>
ผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะหรือเราตาฝาด
เออ
แต่มันก็ไม่น่าจะใช่ครับพี่เก่งเพราะความรู้สึกของผมตอนนั้นน่ะ
ครับ
มันบอกว่าตาผมมันไม่ได้ฝาดนะครับ
เออก็เพราะว่าเห็นแล้วก็มีการหันมาพูดด้วยว่า อร่อยไหมล่ะอาหารที่แบ่งให้อะ
ใช่ครับ
เออ
แต่คือตอนนั้นที่ไปดูคือมันไม่เห็นมันไม่มีครับ
อืม อืม
อ่ะเจ้าต้นมันก็บอกว่าโอ้เลอะเทอะกลับโต๊ะดีกว่าไปนั่งกินไก่ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืมๆ
อ่ะผมกับต้นก็เดินเข้ามาในร้าน
ครับ
ครับ พอเดินเข้ามาในร้านนะครับพี่เก่ง
เออ
ผมกับเจ้าต้นนะครับ
ครับ
คือยืนสตัน มือไม้สั่นไปหมดเลยครับ
ทำไมอะเจออะไรอะ
เพราะที่โต๊ะที่ผมนั่งอยู่ครับพี่เก่ง
อืม
มันมีทั้งผีผู้หญิงผีผู้ชายครับ ประมาณ 3-4 คนนะพี่เก่งเสื้อผ้าแบบขาด ลุ่ยเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวๆเออๆๆไปต่อไปก่อนไปก่อน
ผิวหนังครับ คือผิวหนังเนี่ยแห้งติดกระดูกเลยนะครับ
เออ
กำลังใช้มือหยิบของกินบนโต๊ะผมอะ
ไอ้ที่เป็นไก่ต้มหมูหันเอ๊ยหัวหมูแล้วก็เหล้านั่นน่ะ
กินอยู่ ใช่ครับพี่เก่ง
อืม
แล้วไอ้โต๊ะตัวเนี้ย
ครับ
มันดันไปตั้งอยู่กลางร้านพี่เก่ง
เออ
ซึ่งถ้าผมกับต้นน่ะจะออกจากร้านนี้ได้อ่ะ
เออ
ต้องเดินผ่านโต๊ะตัวนั้นนะครับ
โอ๊ยแล้วตอนนั้นทำยังไงกันวะ2คน
คือจะออกไปข้างๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่ป่าหญ้าเหมือนกับที่ผมอธิบายไปตอนแรกไงครับว่า
อืม ครับ
มันหญ้าขึ้นเต็ม
อืม
คือจะให้ วิ่งฝ่าป่าไป มันก็ไม่ใช่ครับ
มันก็กระไรอยู่อะเนาะเออ
ใช่ครับ
เออ
คือผมกับต้นก็เลยแบบ กั้นใจครับ
ครับ
ค่อยๆย่องออกไป
อืม
เพื่อแบบว่าไม่ให้เป็นการขัดจังหวะการกินของพวก พี่เขาครับ
ครับ
ที่นั่งกินกันอยู่ตรงโต๊ะนั่นนะครับ
เออ
ผมก็แบบว่า ย่องออกไป
อือฮึ
จนเหลืออีก นิดเดียวจะออกจากร้านแล้วครับ
เออ
เสียงโทรศัพท์ ก็ดังขึ้นมาครับพี่เก่ง
ครับ
ตอนนั้นน่ะผมคิดในใจอย่างเดียวเลยนะครับว่าใครมันโทรมาแล้วมันทำไมต้องโทรมาตอนนี้ด้วยเนี่ย
อืม อื
ครับ
มๆๆๆ
ตอนนั้นผมเลยบอกเจ้าต้นว่า
ครับ
วิ่ง ครับผมก็กดรีโมทรถ
เออ ครับ
แล้วก็รีบเปิดประตูเข้าไปจากนั้นก็รีบสตาร์ทรถ
อืม
ใส่เกียร์ถอยหลัง
ครับ
บึ่งออกมาจากร้านอย่างไวเลยครับพี่เก่ง
เออไม่หันไปมองเลยนะอือฮึ
ไม่มองแล้วครับจังหวะนั้นไม่มองแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าอาจจะด้วยเพราะว่าความรีบหรือว่าความตกใจมั้งครับพี่เก่ง
อืมอืม
ผมก็เลยขับรถพุ่งไปชนรั้วของชาวบ้านเขาครับ
ครับ
ครับซึ่งรั้วที่ผมชนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปูนนะครับพี่เก่งคือตามต่างจังหวัดเขาจะเอาไม้ไผ่มาทำเป็นรั้ว
เป็น เออๆ
ครับ แล้วทีเนี้ยพอผมชนเสร็จปุ๊บอะรถผมมันก็คาอยู่ตรงนั้นเจ้าของบ้านเขาก็ออกมาดู
เหรอ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
แล้วเขาก็เรียกตำรวจ
อืมๆ
ครับตำรวจเขาก็เรียกกู้ภัยมาว่า สองคนนี้เขาประสบอุบัติเหตุเผื่อมีอะไรครับก็เรียกกู้ภัยมาให้
ครับ
ครับพอกู้ภัยมาถึงนะครับ
อือฮึ
เขาก็ถามผมว่าเอ้าน้องรถน้องนี่ทะเบียนกรุงเทพนี่มาทำไมถึงตั้งตรงนี้อะไรเงี้ยครับมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ อืม
ผมก็เลยตอบว่าอ๋อพอดีผมจะมาฉลองงานวันเกิดเพื่อนที่ภูสอยดาว
ครับ
ครับแล้วกู้ภัยก็ถามอีกว่าเอ้าแล้วขับอีท่าไหนทำไมถึงมาชนรั้วได้อะไรเงี้ยครับ
เออใช่
เมาปะเนี่ยเนี่ยครับ
อืมๆ
ผมก็บอกโอ้ยพี่ผมยังแทบไม่ได้กินเลยนะ
ครับ
นะครับ แต่ผมเจอผีหลอกมาพี่ร้านอาหารตรงนู้นน่ะ
เออ เออพอพูดแบบนี้แล้วเขาว่ายังไง
ครับ กู้ภัยเงียบเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกผมว่า เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยครับ แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
จริงๆแล้วอะครับพี่เก่ง
อืม
ตรงที่ตั้งร้านอาหารตรงนั้นนะครับ
อืม
เมื่อก่อนนะครับเป็นเชิงตะกอนเก่าครับ
เป็นเชิงตะกอนเก่า
ใช่ครับ
เออ
แต่คือทีเนี้ยชาวบ้านเขาเลิกใช้ไปแล้วเพราะว่า
ครับ
พอมีเขาสร้างเมรุนะครับสร้างเมรุเขาก็ไปเผาที่เมรุกันหมด
อืม ครับ
ตรงนั้นเขาเลยไม่ใช้แล้วนะครับ
อ๋อ
ครับเจ้าของที่ดินเขาก็เลยขายที่ไปครับ
ครับ
แล้วก็มีคนมาซื้อแล้วก็สร้างเป็นร้านอาหารครับพี่เก่ง
สร้างเป็นร้านอาหารจริงๆด้วยนะ
สร้างจริงครับ
เออ แล้วยังไง
แต่ว่าเปิดไปได้สักพักก็คือร้านเจ๊งครับก็คือเหมือนกับมันเจ๊งไป
เออ
กู้ภัยเขาก็พูดอีกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ที่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอร้านเจ๊งปุ๊บเจ้าของร้านเขาก็ปล่อยร้านทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
แต่ชาวบ้านนะครับที่ผ่านตรงนั้นนะครับเวลากลางคืนเขาก็เจอประจำนะครับ
เจอกันประจำเลย
ใช่ครับบางคนแบบว่าขับมอไซค์ผ่านก็เห็นตากับยายอยู่ในร้านบ้าง
อืม
บางคนแบบว่าขับมอไซค์ผ่านก็เห็นแบบว่า ผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยู่ข้างในร้านนั้นนะครับ
เหรอ
ใช่ครับจนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ผ่านตรงนั้นเลยนะครับถ้าเลี่ยงได้คือเขาเลี่ยงเลยนะครับ
เออ เออๆๆๆนะครับ
ครับ
คือเอางี้อืม
พอแบบว่า ครับ คือพอแบบว่า กู้ภัยแบบว่าเช็คดูสภาพพวกผมและไม่ได้เจ็บอะไรมากแล้วผมก็เคลียร์กับเจ้าของบ้านว่า
อืม อืม
เออ พี่เดี๋ยวผมชดใช้ให้ค่าเสียหายเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ชดใช้ค่าเสียหายไปก็จบ
อืม
แล้ว ตำรวจก็เรียกรถลาก
อืม
มาลากรถผมไปที่อู่นี่ครับ
ครับ
แล้วก็ ส่งผมไปที่โรงแรมแถวนั้นนะครับ
<clears throat> อืม
ครับพอแบบว่า รถผมซ่อมเสร็จผมก็ขับรถกลับกรุงเทพเลย
อ๋อแล้วเพื่อนอีกคนน่ะไอ้ที่จะไปกินข้าวกันน่ะฮะ ไอ้แชมป์อ่ะ
เพื่อนอีกคนเหรอครับแชมป์เหรอครับ
เออไอ้แชมป์ยังไงเนี่ย
ก็บอกว่า ไม่ไปแล้วครับบอกว่ารถ ชนเนี่ย ไม่ไปแล้ว
เออ คือไอ้แชมป์ทิ้งเราเลยว่างั้นเถอะ
ครับ แชมป์มันก็เที่ยวของมันไปครับก็คือแบบเขาจองไว้แล้วไงครับจองโรงแรมไว้แล้วเขาก็ต้องเที่ยวไม่งั้นเขาก็เสียค่าโรงแรมฟรี
อืม อืม ครับนะฮะเท่ากับว่าคือแอลกับต้นที่เป็นเจ้าของวันเกิดไปเจอผีกันสองคน
ครับ
นะครับ
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วได้ถามไอ้แชมป์ไหมว่าแชมป์ ไอ้ร้านที่ส่ง location มาให้เนี่ยมันใช่ร้านนี้ป่ะ อะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่ด้วยแล้วทำไมอยู่ดีๆ
ครับ
location มันถึงไปส่งไว้ตรงนั้นน่ะมันมีชื่อร้านไหมที่มันปักหมุดไว้ให้มันส่งมาให้เราอ่ะ หรือก็ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีครับ
ก็คือเหมือนอารมณ์แบบร้าน local แบบเวลาเราไปเที่ยวสันเขื่อนไปอะไรแบบนี้เนาะที่มันขายอยู่ตามสันเขื่อนไปขายอะไรอยู่แบบเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นร้านที่มันอยู่ตามข้างทางไม่มีชื่อร้านหรอกบางทีอาจจะเป็นชื่อร้าน ร้านป้ามี อย่างเงี้ยร้านลุงผันสมมตินะมันก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าอะไรแต่คือส่ง location มาว่าร้านเนี้ยอยู่ตรงนี้ ก็ขับตาม location ไปถึงตรงโลไม่เจอแต่ขับเลยไปนิดนึงเจอ มีร้านอยู่ นะฮะโอ้โหแล้วไอ้ของที่กินแอลชัวร์ ใช่อย่างเงี้ย
ครับน่าจะใช่ครับของเส้นครับ
เครื่องเส้นเลยแล้วมันมีคนเอาเครื่องทรงเครื่องเส้นไปไหว้ตรงนั้นจริงๆเหรอ
ก็ ผมเท่าที่ฟังก็คือเหมือนกับว่าชาวบ้านเจอกันเยอะก็อาจจะมีคนไปไหว้ได้นะครับพี่เก่ง
เออนะครับ โอ้โหอร่อยเลยสินะ ไก่ต้มกับหัวหมู ว้าย ขนลุกว่ะ อือฮึ นั่นคือเหตุการณ์ที่ไปเจอมาแล้ว ช็อกนะเนี่ยเจอแบบเนี้ย
ครับก็ช็อกอยู่ครับพี่เก่ง
โอ้ ช็อกเลยไม่ไหวอะนะครับเข็ดเลยไหม
ก็มันก็เข็ดนะครับแต่ว่าก็ยังไงครับชีวิตมันก็ต้องใช้ต่อไปครับพี่เก่ง
อืม ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปอะเนาะนะครับ
ใช่ครับ
เออ ทีหลังนะหาอะไรที่มันกินแบบดูง่ายๆนะ นะฮะหรือไม่ก็แบบเอ้ยรอให้มันครบๆกันก่อนแล้วก็เอาคนรู้ร้านเนี่ยรู้ทางอะ พาไปดีกว่า เนี่ยไม่งั้นเนี่ยโอ้โหแล้วฟังอย่างที่แอลพูดนะผมน่ะไม่กล้าเลยนะใครส่ง location ร้านอาหารมาให้แล้วไม่ไปพร้อมกันเนี่ยผมไม่ไปเลยนะ กลัวเจอแบบนี้ นะครับโอ้สนุกมากแอลนะนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ นะที่ไปเจอมานะ
ครับใช่ครับ
โอ้โหช็อกมาก ช็อกเลยอะ ช็อกจริงๆนะครับ วู้ไม่รู้ว่าไอ้บ้านข้างๆที่เราขับรถไปชนรั้วเขาเนี่ยเขาอยู่ได้ยังไง โอ้ยไม่อยากคิดนะโอเคแอลขอบพระคุณมากที่มาปิดท้ายช่วงนี้ให้พี่ได้สนุกสนานจริงๆนะขอบพระคุณมากไว้เจอกันคราวหน้านะน้อง
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อือฮึ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ